โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่ติดตามรับชมทุกท่าน ถ้ำนะผม VDO นี้ผมสร้างขึ้นมาบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม วันนี้อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ IB8 นะครับผม ก็มา จากลงไลฟ์มาก็มีอยู่ 21,000 นะเพื่อนนะ <coughs> อ่ะมาก็คงมาจัดที่ bet เท่าไหร่ดี หนักหน่อยแล้วกันก็60แล้วกันนะ auto ไหม ใส่เทอร์โบกันไปเลยครับผม มา ลองดูซิว่าคืนนี้สาวท่านจะเป็นไงตอนนี้เล่นเป็นเวลา 01:50 น.นะครับผม กำไรสัก 5,000 ก็เอาแล้วครับผม <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม ลองดูอุ้ยเสียดายครับเขียวกับ10เสียดาย สัก 20,000 21,000 ก็สัก 26,000 28,000 ก็พอแล้วนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเพื่อนนะ ก็ยังก็รับชมรับฟังความบันเทิงแล้วกันนะเพื่อนนะ เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่า เอไหมล่ะ เอไหมล่ะ scatter มาทำไมไม่เป็น Y วะ <coughs> ก็เบรดมือไปก่อนนะครับผม A1 ซุปไม่ลง 10K โอเคสวยโอ้โห10ไม่น่าได้ ก็หน้า live stream ก็ไลฟ์แต่ PP นะผม <laughs> ทำคลิป PG บ้างนะผมเผื่อจะปัง สัก 1-4 เกมนะสวยเลยนะเนี่ย bet 60เนี่ย โอ้ เขียวมาดิโอ้เสียดาย โอ้โห 10มาแถวนี้นะบันเทิงเลยเขียวบานเลยครับผม ไม่มา ไปเบ็ดหน่อย ขยับไป แม่เดินหน้าถอยหลังนี่แหละ scatter 50หมุนไป ตามหา free game กันไปก่อนนะเพื่อนนะ เหงาจังเหงาจัง เหงาจังเลย A1 13ไม่ลง ฮึบ scatter 3ตัวนั้นได้แดงครับผม150ต่อด้วย K แล้ว เขียวไม่ลง J มาดิ K2 ไม่มาเสียดาย50หมุนแรกผ่านไปไวเหมือนโกหก ไปอีก50หมุนครับผม จะหากำไรสัก 4-5 พัน ตอนนี้โดนไปแล้วครับผม 4-5 พันเหมือนกัน เอาหน้าต้องเงินแลกเงินครับผม เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย A1 มา อุ้ย เหงาจริงอ่ะขอบอก <coughs> scatter ตัวเดียวก็ไม่ให้นะแม่สาวท่าม KA ว่าไง ไม่ได้อีกโอ้ยเสียใจจัง60ซื้อเท่าไหร่วะเนี่ย 3,000 ป่าวะ โอเค มาซื้อเลยครับผม โอ้โห หายไปแล้ว 10,000 บาทนะเพื่อนนะแวบเดียวครับผม โอ้โหว่าว2ว่าว3โอ้โหมาเม็ดแรก72 บาท เฮ้ย เกิน ตึงไปเพื่อน เอมาสวย ไหลต่อสิ อู้เสียดายไม่ไหลต่อ เฮ้ย นิดเดียวอ่ะได้ 1,600 เองอ่ะเหลืออีก3หมุนมาคูณ10แล้ว โอ้โห ตัวไหนก็ได้เบาๆก็ได้โอ้โหสุดท้าย AK Q ฮึบ Q 1ฮึบ ไม่ลงขาดทุนว่ะ ซื้อ 3,000 นะจ่ายมา 2,100 ขาดทุนว่ะ ยังพอได้ซื้อครับผม ไม่ทำคนสวยยังไงฟ้ามาดิโอ้ยเค สวยเอาที่ฟ้านี่มา อย่างนั้นแหละครับ480แล้วยังไงไหลต่อ โอ้ไม่ไหลว่ะ เออเบาเหลือเกิน เจมาฟ้ามาไหลครับผมสวย เออ เขียวหนึ่งสวยมีวาย สวยครับผม 4,200 โดดมาอีกหนึ่งดอกแล้วยังไง โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะไม้นี้เอาเรื่องอยู่นะครับผม จัดมาช็อตนี้ครับผม 5,544 บาทนะครับผม แม่นี้หน้าทองเข้าครับผม เอา จะดีอยู่แล้วเชียวอย่าเพิ่งหยุดดิ อู้ หมดก๊อกซะแล้วอ่ะ อุ้ยให้700กว่าบาทครับผม แม่ สวยงาม ไม้นี้ก็เป็นได้เป็นกอบเป็นกำหน่อยนะได้มา 7,000 กำไร 4,000 นะครับผม มา ซื้อที่ 2,000 บาทขยับเบรถถอยหลังซื้อ <laughs> มา โอ้ย ยังไงยังไงโอ้ยทำไมกรอบทองเพียบผ้าไปหมด เขียวสวย เจหนึ่งมาเพื่อน อึ๊บ โอ้โหมีไม้ไม่ได้ใช้โอ้โห โคตรเสียดาย อะไรของมันวะเนี่ย อีก5รอบหมุนคูณ8 เจ คิว โอ้เป็น10ทำไมไม่เป็นคิวโอ้โห ให้น้อยจังวะ เออ เจมาเจเจ ไม่เจเจก็ไม่เข้าเนาะ หมดแล้วซื้อ 2,000 ได้ พัน ได้ 1,100 ก็ขาดทุนนะครับผม เบท80นะ มาดูกันครับผม ยังไงยังไง โอ้โหซื้อ 4,000 เท่าไหร่ 1,900 ตายแล้ว มา ไปแล้วครับ 11,000 ครับผม <laughs> ดูที่มันจะทอนเท่าไหร่นะครับผม มา A มาดิ K1 ไม่ลงวะ คืนไอซีมา ชึบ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 โอ้โห อดซะแล้ว นั่นไง JQ ทองอุ้ยโดนทองตรงนี้ 3,900 เป็นไงแล้วต่อด้วยเขียวมี Y แล้ว K10 สวยครับผม <laughs> มา J ดอกนี้โอ้ยมาไหลมาโอ้โห เป็นกอบเป็นกำอีกแล้วครับผม แม่ 6,968 บาทครับผมอีก4รอบหมุนมา มาให้หน่อยเด้ ช็อตแบบเมื่อกี้ โอ้โหเนี่ยชอบเบ้าอ่ะ นั่นไง ได้เค้ก 1,000 บาทครับผมสวยๆไม่ไหล สุดท้ายยังไง โอ้โห มานี่ก็ได้มา 8,100 ครับผม ก็ยังไม่ได้ ก็ยังขาดทุนอยู่นะ จะเอากำไรมั่งก็ไม่ได้เลยปะโถ มา ขอกำไรสักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้นะ ติดไปนงไปนวงให้มังกรนิดนึงก็ได้นะ อย่าบอกทำไมนี้จุกๆไปไม่ให้ครับผม แม่เรียบร้อยจังหวะนี้ เหมือนจะโดนยังไงก็ไม่รู้ นั่นไง นั่นไง โอ้โหเรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อย โอ้โหไม่มันไงฮะผ่า512 บาท ปะโถ บึมบัมบึมคิวคิวคิวโอ้โห ขอคิวมาเป็นเคไอ้บ้า อ่ะเคไหลไป J1 ต้องหาจังหวะนี้ J โอ้โหไม่ให้อ่ะ11โอ้โห เรียบร้อย4หมุนสุดท้ายนี่ไม่ต้องสื่อครับผม กินทุกไม้กินทุกเปิดอย่างนี้กินทุกเปิด นุ่ม นุ่มเลย นุ่มเลยอย่างนี้นุ่มเลย อุ้ยเคมาดิ K1 K1 K K K โอ้ยคิว K1 สวยครับช็อตนี้ ให้มันได้มั่งสิปะโถ สวยงาม ไข่หน่อยนึง พอมีกำไรพอมีกำไร600 พอมีกำไรโอ้โหเสียดายเค <chuckles> เนี่ย พอ2หมุนสุดท้ายไม่จ่ายอะเป็นยังไงครับผม ก็แปลกดีนะ สเก็ตตั้ง5ตัว12หมุน ขยี้มานานขยี้อยู่นานยังไงเคอุ้ย สวยเลยอย่างนี้ สวยอย่างนี้เรียบร้อยแตกสิครับผม เอา มา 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 มาก่อนมาก่อนมาก่อนขอทุนคืนก่อนครับผม ขอทุนคืนก่อน กลับมาแล้วครับผมโอ้โห ไม้นี้น่าจะเลิกอะ <chuckles> ขอทุนคืนแล้วหนีแล้วครับผมโอ้ยเคทำไมไม่มาวะ อย่าว่าวสิปะโถ เฮ้ย ขอทุนคืนก่อนอีกโอ้โห7หมุนจะไม่ให้เลยเหรอ <chuckles> เกินไปพวก โอ้เบาเกิน ฮึบ โอ้โห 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 จะเอาทุนคืนหน่อยไม่ยอมให้นะครับผมอ่ะ โอเค ก็ตามไม่ทันอ่ะก็ไม่เป็นไรกับเกมสาวถ้ำนะครับผม ไงก็ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้พี่มังกรด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ แหมขาดทุนครับผมกับสาวถ้ำนะครับผมก็บี้จนกว่าจะได้เกือบได้ทุนคืนแล้วแหละได้กลับมาขนาดนี้ก็ดีแล้วครับผม สำหรับเพื่อนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีคลิปนี้สวัสดีครับ